Dancing with the devil.
สวัสดีครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับ นี่ก็ผ่านกันมาเกือบหนึ่งปีเต็มแล้ว ผับ Sunrise renovate เสร็จแล้วครับ แล้วก็ rebrand เป็น The New Sunrise เยี่ยม วันนี้ผมก็เลยเชิญคนพิเศษของผมมาร่วมฉลองแล้วก็มีความสุขไปด้วยกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับ
โอ้โห เอาหน่อยเว้ย โอ้ ดีมากเลยครับแหม
ทุกคนครับ ชนแก้ว เชียร์ ส่วนใครที่ยังไม่มีแก้วเดินไปหยิบด้านหลังได้เลยนะครับ วันนี้ก็มาฉลองกันให้เต็มที่ครับ
ยินดีอีกครั้งนะคะพี่ใหญ่ผับใหม่ สวยมาก
โอ้โห เวอร์จริงๆเลยนะเราอะ ว่าแต่ อายุถึงแล้วเหรอ
พี่ก็เวอร์มากเลยนะ ถึงแล้วสิ
หยอกหยอก
ไม่เจอกันนานเลยนะคะพี่ใหญ่สบายดีไหมคะ
สบายดีครับ แล้วหงอะสบายดีไหม
สบายดีค่ะ
มาชนแก้ว
เฮ้ยใหญ่ยินดีด้วยนะครับ
เอาชนหน่อยเว้ย
อ่ะชน
ชน
ชนด้วยนะครับชนด้วยนะครับหมดแก้วอยู่แล้วอืม
ไม่หมด กินนิดเดียวพอ
เฮ้ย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 อ้าวไม่หมดได้ไงเนี่ย โอ้โห กินเลยกินอีกเลยคนอื่นเขาหมดกันหมดเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวขอตัวกันนะ
โอเค
อ้าวสวัสดีครับคุณใหญ่
สวัสดีครับคุณรัฐ
เป็นไงครับ renovate ใหม่ชอบไหมครับ
ชอบมากเลยครับ ต้องขอบขอบคุณคุณรัฐมากเลยนะครับ ที่มาแสดงความยินดีด้วย ตามสบายได้เลยนะครับ Cheers
ใหญ่
อ้าวพี่อาโจ
Congratulation นะจ๊ะ
ขอบคุณมากเลยครับ ดอกไม้สวยจังเลย ไม่รู้จะสวยเท่าพี่อาโจหรือเปล่า ภาคพงษ์ ถ้าไม่ได้พี่อาโจเนี่ย ผับคงไม่เสร็จนะครับเนี่ย
ก็พูดไป
เอาดอกไม้ไปเก็บ
ดอกไม้สวยจัง ใครให้หรอ
อ๋อ ดอกลาเวนเดอร์เหรอครับ พี่นายอะครับส่งมาให้ทุกเดือนเลย
พี่นาย
ใช่ครับ กลับมาแล้วทำไมไม่บอกอ่ะ
ทำไม ก็กูอยากเซอร์ไพรส์ ช่วงนี้มันเทอมเบรกด้วย ก็เลยกลับสักหน่อย แล้วทำไมห้องนั้นยังอยู่อ่ะ ไหนมึงบอกว่าจะทำเป็นห้องน้ำไม่ใช่ไง
ก็กูอยากได้ห้องเดิมอ่ะ อ่า
อืม
เออ แล้วเรื่องดอกไม้อ่ะ ยังไงกันแน่อะ
ของกูเองอะ
อ่า ยังมีหน้าไปฝากพี่นายอีกนะ
ก็ กูไม่รู้จะฝากใครนี่หว่า
แล้ว มึงไปพูดกับพี่นายยังไงอ่ะ ทำไมเขาถึงยอมทำอ่ะ
ก็
ก็อะไร
คือ มันจะมากเกินไปไหมพี่ ถ้าผมอยากจะให้พี่ช่วยอะไรบางอย่าง
ก็ลองว่ามาสิ
ผมฝากให้พี่เอาดอกไม้ไปให้ยายหน่อยได้ไหมครับ
แล้วทำไมเราไม่ไปให้เองอะ
คือ แค่นี้ ใหญ่มันก็ไม่สบายใจกับผมมากพอแล้วอะพี่
งั้น ก่อนมังกรบินไปนิวยอร์ก มังกรไปคุยกับใหญ่ให้เรียบร้อยนะ จะได้ไม่มีอะไรต้องค้างคากันอีก
ได้ แต่ว่า พี่อย่าบอกใหญ่นะครับ
พี่เข้าใจละ เฮ้ยยาย ขอโทษทีนะที่มาสายอ่ะพอดี พี่แวะซื้อดอกไม้มาให้อ่ะ
ก็ กูไม่ได้อยู่ใกล้มึงนี่หว่า ยังไง พี่นายเขาก็อยู่ใกล้มึงตลอด กูก็เลยฝากซะเลย
มึงนี่มันแสบจริงๆเลยนะ
ไม่แสบ ไม่กวนตีน ก็ไม่ใช่มังกรสิครับ ว่าแต่มึงเหอะ ไม่ได้เจอกันเป็นปี ยังรักกูเหมือนเดิมไหมเนี่ย
ถ้าไม่รัก กูคงไม่ขึ้นรถมากับมึงหรอกมั้ง
รักก็แค่บอกว่ารัก จะปากแข็งทำไม
เออ รัก
ฮะ อะไรนะ
รัก หูตึงหรือไง
ปากก็ไม่ได้แข็งนี่หว่า ยังนุ่มเหมือนเดิมเลย พอเห็นหน้ามึงแล้ว นึกถึงตอนนั่งคุยครั้งแรกเลยอะ ตอนนั้นก็มีความสุขมากเลยนะ
อืม กูเหมือนกัน พระจันทร์สวยจัง
ที่กูบอกว่าเทอมเบรกอะ กูจะไม่กลับไปเรียนแล้วนะ
ฮะ
ทำไมอะ ก็กูอยากอยู่ที่นี่กับมึง อีกอย่าง กูตั้งใจจะเคลียร์ปัญหากับครอบครัวด้วย กูจะหนีปัญหาแบบนี้ตลอดไปไม่ได้หรอกนะ
คือมึงอยากเคลียร์ปัญหา กูก็เข้าใจได้นะ แต่มันผิดเวลาไปหน่อยปะ
ผิดเวลายังไง นี่กูก็กำลังทำเรื่องขอเปลี่ยนตัว อีกอย่างกูก็กำลังสมัครงานที่บริษัท
กูจะย้ายไปอยู่อเมริกากับมึง
เฮ้ย จริงปะ
อืม กูเคลียร์ผับของพ่อเสร็จแล้วอะ เดี๋ยวพ่อมึงเรียนจบโท ค่อยย้ายกลับมาที่ไทยก็ได้
งั้นแปลว่า เราจะได้อยู่ด้วยกันใช่ปะ ใช่ปะ
อืม พูดมากแล้วก็เปลี่ยนใจซะเลย
ไม่ได้เว้ย คำไหนคำนั้น งั้นช่วงนี้กูขอไปนอนห้องมึงนะ จะได้กอดทั้งวันทั้งคืนเลย
งั้นก็จ่ายค่าห้องด้วยละกัน
จะเอาเท่าไหร่
ทะลึ่ง อยากโดนต่อยเหรอ
ไม่เอาหรอกครับ ใครจะกล้าท้าอำนาจเมีย
อืม ปล่อยเลย
รอด้วย ที่นู่นอากาศหนาวมาก กูนะ ต้องใส่ชุดโค้ทเกือบทุกวันเลย
จริงดิ อยู่ไทยอะ อากาศโคตรร้อนเลย อยากรีบไปอยู่นู่นแล้วอะ
ถ้ามึงไปอยู่นู่นนะ กูจะพามึงไปกินสเต็กร้านหนึ่ง รสชาติโคตรดี
เออ โม้มาทั้งคืนแล้วเนี่ย พาไปด้วยแล้วกัน
พระอาทิตย์ขึ้นพอดีเลย
Sunrise แปลว่าพระอาทิตย์ขึ้น
อาคิรา ก็แปลว่าพระอาทิตย์นะ
จริงดิ ทำไมไม่เห็นเคยรู้เลยอะ
เห็นไหม ในที่สุด กูก็พามึงมาดูพระอาทิตย์ขึ้นที่นี่จนได้
สวยมากเลยเนาะ
มึงว่า เรื่องของเราจะเป็นไงต่อวะ
ไม่รู้อะ อย่าไปคิดเลย คิดไปก็ปวดหัว
แค่กูมีมึงอยู่ข้างๆแบบนี้ไปเรื่อยๆ กูก็มีความสุขมากละ ไม่ได้เจอกันเป็นปี ขอจุ๊บแก้มหน่อยได้ปะ
ไม่เอาอะ มึงนั่งเครื่องมาตั้งหลายชั่วโมง ฟันก็ยังไม่แปรง เหม็นปาก
ขอจุ๊บทีดิ
ไม่เอา
เดี๋ยวนะ นะนะนะ
ไม่ โอ๊ย
มึงจุ๊บกูบ้างดิ
ไม่
เร็ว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 อืม อืม เร็ว
ไม่
อืม อืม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  ชื่นใจจังเลย
สุดท้าย เราก็ไม่รู้หรอกว่า อนาคตจะเป็นยังไง อาจจะมีเรื่องแย่ๆ หรือเรื่องดีๆเกิดขึ้นอีกมากมาย
อ๋อ
โดยที่เราอาจไม่ทันตั้งตัวเลยด้วยซ้ำ
อ๋อนึกแล้ว
แต่ขอให้เชื่อเถอะ หลังจากที่มรสุมชีวิตได้พัดผ่าน เราจะได้เห็นแสงสว่าง ที่เป็นพลังให้กับเรา กล้า กับทุกปัญหาที่เผชิญ
ใครวะ
พี่เป็นใครอ่ะ
เออ แล้วคุณเป็นใครครับ
อ้าว เตา มาได้ไงอ่ะ
พี่ใหญ่